พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหว ทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ GPX ในการจัดหนักเปิดรถใหม่ 3 รุ่นถล่มงาน Motor Expo 2018 โดยรุ่นแรกในแบบ New Model ก็คือ MAD 300 ดีไซน์ขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์คนไทย เครื่องยนต์ 300 cc จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด ระบายความร้อนด้วยน้ำทำยอดจับจองสูงตลอดทั้งงานนี้กว่า 300 คัน นับเป็นตัวเลขการจองที่สูงเกินความคาดหมาย เพราะว่านี่คือสปอร์ต 300 cc รุ่นแรกของทางค่าย GPX ลิขสิทธิ์ของคนไทยที่มีการเตรียมพร้อมส่งออกไปยังตลาดทั่วโลก ในช่วงแรกนี้เรามาฟังการสัมภาษณ์คุณชัยยศร่วมใจพัฒนากุล กรรมการผู้จัดการบริษัท GP Motor ประเทศไทยจำกัด ให้สัมภาษณ์ไว้อย่างไร ลองฟังกันดูครับ
สวัสดีครับ วันนี้ GPX นะครับ เรามาจัดแสดงโชว์ในงาน Motor Expo 2018 ในปีนี้นะครับ ซึ่งในปีนี้นั้นเราก็มีสินค้าหลากหลาย segment มากมายนะครับ เริ่มตั้งแต่ Demon 150 GR นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มี Demon 150 GR ที่เป็นสีใหม่นะครับ เป็นโทนเหลืองดำและก็แดงนะครับ ซึ่งเป็นสีใหม่กราฟิกใหม่เนี่ยนะครับ ให้ความสปอร์ตมากขึ้น หรูมากขึ้นนะครับ แล้วก็ถัดมาแล้วก็มี Demon 150 GN นะครับ แล้วก็เรามีในส่วนของ Classic Model นะครับ ซึ่งก็เป็น Legend 150 Legend 200 นะครับ แล้วก็เราก็มีในส่วนของ Classic Sport นะครับ ก็คือ Gentleman นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Gentleman วันนี้นะครับ เราก็ยังมีเปิดตัวรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งก็คือ Gentleman Racer นะครับ ให้ความ classic modern และมีความเป็น Cafe Racer ในตัวนะครับ ซึ่งนอกจาก Gentleman แล้วเราก็ยังจัดแสดงโชว์นะครับในส่วนของ Racer 220 นะครับ ซึ่ง Racer 220 เนี่ยเราเปิดตัวไปในช่วงกลางปีที่ผ่านมานะครับ ถึงตอนนี้เราก็พร้อมที่จะจัดจำหน่ายแล้วนะครับ ซึ่งรถก็จะถูกส่งลงสู่ตลาดนะครับในช่วงปลายเดือนนี้นะครับสำหรับไฮไลท์ของงาน Motor Expo ในรอบนี้นะครับในปีนี้นะเราก็เปิดตัว MAD 300cc นะครับซึ่ง MAD 300cc เนี่ย คันนี้นะครับเป็นคันแต่งนะครับเรามาในพิกัด 300cc หม้อน้ำหัวฉีดนะครับแล้วก็ดิสเบรกคู่หน้านะพร้อมกับเฟรมถักรอบเฟรมถักทั้ง body เลยนะครับ ซึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจองในงานนะครับ รับราคาพิเศษครับ ไม่ถึง 90,000นะครับ 300cc ราคาไม่ถึง 90,000 89,800 บาทเท่านั้นนะครับ ถือเป็นคลาส 300cc Big Bike นะครับ ที่ราคาถูกที่สุดในประเทศนะครับ ก็อยากเรียนเชิญนะครับ ผู้ขับขี่ biker ชาวไทยทุกท่านนะ แวะชม แวะเยี่ยมชมนะครับ ในบูธของ GPX พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษต่างๆ มากมายในงานนะครับ แล้วก็ฝาก GPX เอาไว้ให้กับพี่น้องไรเดอร์คนไทยทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
GPX MAD 300 โดดเด่นด้วยดีไซน์ในสไตล์ของ Sport Naked Custom รุ่นใหม่ล่าสุดของปี 2019 มันถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนไทย ที่ชื่นชอบมอเตอร์ไซค์ Sport Naked ที่มีความคล่องตัว มีดีไซน์ทันสมัย ถือเป็นพัฒนาการก้าวสำคัญของ GPX ในการออกแบบครั้งนี้ และถือเป็นลิขสิทธิ์ของคนไทยในการส่งออกไปยังตลาดทั่วโลก สังเกตดูจะเห็นนะครับว่ามันมีโครงสร้างตัวถังแบบ trellis frame หรือว่าโครงถัก swing arm หลังโค้งให้ความสวยงามเป็นอย่างยิ่ง พร้อมด้วยกันดีดที่ปลาย swing arm ที่มีความแข็งแรงโดดเด่นและสะดุดตา ชุดไฟหน้า ไฟท้ายไฟเลี้ยว LED รอบคัน เครื่องยนต์ 300 ซีซี สูบเดียว ระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้พลังแรงบิดติดมือ เกียร์ 6 สปีด ดิสเบรกหน้าคู่ ที่มาพร้อมกับระบบโช้คอัพหน้าแบบ Upside Down นับเป็นจุดเด่นที่สำคัญของเจ้า MAD 300 ในครั้งนี้ที่แตกต่างจากคู่แข่งขันรายอื่นๆ MAD 300 เปิดตัวมาด้วยสีสีพิเศษนั่นก็คือ สีเงิน สีแดง สีดำ และสีเหลือง ด้วยราคาค่าตัว 89,800 บาท เฉพาะในงานนี้ นับเป็นราคาที่เย้ายวนใจเป็นอย่างมาก ถึงความคุ้มค่าคุ้มราคากับเครื่องยนต์ 300 ซีซีที่มีราคาไม่ถึง 90,000 บาท ส่งผลให้ยอดจองตลอดทั้งงานนั้นคาดว่าจะสูงถึงกว่า 300 คัน เกินความคาดหมายไปอย่างมากทีเดียวครับ และคันนี้ก็คือเจ้า MAD 300 ตกแต่งพิเศษขึ้นมาเพื่อโชว์ในงาน Motor Expo 2018 มันคือ Sport Naked Custom ที่หลายคนสามารถนำไปตกแต่งได้อย่างเต็มที่ตามความต้องการของตัวเอง จะใส่วงล้อหน้าหลังแบบซี่ลวดก็ทำได้ พักเท้าหน้าเกียร์โยง รวมถึงถอดพักเท้าหลัง หรือแม้แต่การตัดต่อเติมแต่งทำได้อย่างเต็มที่ตามแบบฉบับของตัวเองของนักบิดแต่ละคน รุ่นที่ 2 ที่มีการเปิดตัวในงานครั้งนี้อย่างเป็นทางการก็คือ Gentleman Racer 200 มันคือสปอร์ตคลาสสิกในสไตล์ของ Cafe Racer ที่มีการติดตั้งหน้ากากแบบหัวไอ้โม่ง ไฟหน้าทรงกลม พร้อมด้วย LED Ring Light นับเป็นสปอร์ต Cafe Racer ที่มีความทันสมัย โดดเด่น และสะดุดตา มันเป็นการพัฒนาต่อยอดมาจากรุ่นพี่อย่าง Gentleman 200 ที่เพิ่มความเป็น Cafe Racer เข้าไปอย่างเต็มรูปแบบ ดิสเบรกหน้าคู่ Upside Down มาด้วยราคาค่าตัวเพียง 72,500 บาทเท่านั้น รุ่นที่ 3 ที่มีการเปิดตัวในงาน Motor Expo ครั้งนี้ก็คือ Demon 150 GR ซีซั่นใหม่ของปี 2019 มันคือสปอร์ต full fairing วงล้อ 14 นิ้ว ที่เปิดตัวไปเมื่อปลายปีที่แล้ว สร้างความตกตะลึงให้กับวงการมอเตอร์ไซค์เป็นอย่างมาก ด้วยยอดจองถล่มทลายเกินความคาดหมาย และในวาระครบรอบ 1 ปีของเจ้า Demon 150 GR จึงได้มีการปรับสีสันใหม่เข้ามา 3 สีด้วยกันก็คือ สีเหลือง สีแดง และสีดำ วางราคาค่าตัวอยู่ที่ 64,500 บาท ซึ่งตลอดช่วง 1 ปีที่ผ่านมายอดขายของ Demon 150 GR นั้นทำสถิติถล่มทลายมาตลอดทั้งปีเลยก็ว่าได้ และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของ GPX ในงาน Motor Expo 2018 ในปีนี้ครับ